วันนี้เราจะยำหมูยอกันนะคะอันนี้หมูยอค่ะ ยำหมูยอใส่มาม่านะคะ แล้วเราก็จะเอาหมูยอ ใส่ตรง มาม่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำยำค่ะ นี่ค่ะน้ำยำนะคะ น้ำยำสองช้อนนะคะ หนึ่งสอง ค่ะสองช้อนแล้วเราก็จะคนๆค่ะ ทีนี้เราก็จะคนนะคะ เป็นยำมาม่านะคะ น้ำยำตรงนี้ก็จะมีพริกมีมะนาวมีน้ำตาล มีผงชูรสมีน้ำปลานะคะ <coughs> จะซื้อน้ำยำเป็นขวดมานะคะนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมีมาม่ามีหมูยอ กระหล่ำค่ะยำมาม่าใส่กระหล่ำนะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะชิมรสว่าอร่อยไหมคะถ้าไม่ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็จะบีบมะนาวเพิ่มนะคะ นี่ค่ะน่ากินมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะลองชิมก่อนนะคะ นี้เราชิมรสแล้วนะคะมันจะจืดหน่อยนึงเราก็จะบีบมะนาวค่ะนี่ค่ะ เราก็จะบีบมะนาวเข้าไปนะคะนี่ค่ะให้มันเปรี้ยวนิดๆนะคะ ค่ะเป็นนันเสร็จแล้วค่ะยำมาม่าค่ะ แต่เราจะไม่ใส่ขึ้นช่ายนะคะเรายำแค่แบบบ้านๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ นี่ค่ะยำมาม่าของหมูยอของเราก็จะน่ากินมากเลยนะคะนี่ค่ะ เหนียวนุ่มอร่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะนี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะนี่ค่ะ แซ่บอีหลีนะคะ <laughs> อร่อยมากเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะน่ากินมากเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ